เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม Fishing Planet นะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาตะลุยบุกบ่อเควนกินเล็กนะครับที่ลุยเซียนาบ่อเลเวลยี่สิบหกนะครับเป็นอีกบ่อหนึ่งที่ถูกมองข้ามไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้จัดเซตหน้าดินมาสองคันสามคันสี่คันเดี๋ยวเราพามาล่าปลาใหญ่กันแล้วกันตัวเบิ่มๆคือลือแน่นอนนะครับปลาดุกบ่อนี้เนี่ยใหญ่สุดได้ถึงสามสิบเอ็ดโลนะครับเป็นปลาดุกหัวแบนเป็นปลาดุกสายพันธุ์เดียวกันกับบ่อเลเวลสิบนะ Flathead Catfish นะครับแล้วก็ยังมี Blue Catfish เป็นปลาดุกชนิดเดียวกันกับบ่อเลเวลสามสิบนะครับ Blue Catfish นะอีกตัวหนึ่งก็คือ Channel Catfish นะครับแล้วผมวาร์ปมาอะไรตรงนี้ไม่รู้นะครับผิดจุดเดี๋ยวก่อนอื่นปรับเวลาก่อนอ่ะเริ่มสองทุ่มแล้วกันกราฟกำลังสวยนะครับ สองทุ่มเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจุดวาร์ปด้วยนะครับวาร์ปจุดขวาสุด นะเดี๋ยวพามาตกนะครับ ตรงนี้วางขาตั้งให้เรียบร้อย อันนี้ผมไม่ได้จำลองเลเวลหกเอ่อเลเวลยี่สิบหกมานะครับเรื่องของขาตั้งนะขออนุญาตโกงใช้สี่คันนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการซัดตัวใหญ่เบ็ดทั้งสี่คันของผมนะเป็นเบ็ดใน กรอบเลเวลยี่สิบหกนะครับมาดูอุปกรณ์กันก่อนเนาะเผื่อจะมีคนลอกนะครับ คันเบ็ดบิ๊กอลิสี่สองศูนย์นะครับเลเวลยี่สิบห้าราคา เก้าพันสี่ร้อย นะครับ รอกผมใช้เป็นตัว Big River เบอร์ ห้าพัน นะครับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ N ผมใช้ N level ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก นะครับมันเป็น N อันเดียวกันแต่แค่ความยาวต่างกันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรกับ สามร้อย เมตรผมใช้เป็นตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับใส่คันละหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรทุกคัน ตะกั่วนะครับตะกั่วผมใส่เป็นตะกั่วแค่ห้าสิบกรัมนะครับ จริงๆแล้วใส่มากกว่านี้ก็ได้นะสักร้อยกรัมก็ได้นะครับแต่คันประเภทนี้มันเป็นคันอ่อนเนาะเพราะว่า casting weight มัน แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กรัมอยู่แล้วนะครับ ใส่ร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็ไม่หักนะแต่สงสารมันคันมันงอเยอะนะครับสายหน้าผมใช้เป็นไทเทเนียมนะครับไทเทเนียม สายหน้าเลเวลยี่สิบหกเหมือนกันแต่สายหน้าซองนี้จะเป็นสายหน้าที่ซื้อด้วยเหรียญทองเจ็ดเหรียญทองนะครับหรือถ้าใครจะตามมาเนี่ยไม่อยากเสียเจ็ดเหรียญทองเนี่ยซื้อสายหน้าที่เป็น fluorocarbon มาก็ได้นะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันจะปลาดุกมันจะกัดขาดไหมแต่อันนี้คือ weight พอเหมาะแล้วนะครับ แปดจุดสอง โลเอาอันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ขายเลเวลยี่สิบหกเป็น fluorocarbon นะ เอาไปลองเลยแล้วกันนะเอาไปลอง สองคันนะสองคันเป็น fluoro สองคันเป็นไทเทเนียมแล้วกันนะครับตะขอเบ็ดผมใช้เบอร์ห้านะครับเหยื่อเป็น shiner เดี๋ยวอีกสองคันจะเป็นเหยื่อเนื้อหอยกาบแล้วกันนะครับผมเป็น Duck Mussel Meat แล้วกัน เหลือสิบชิ้นเองอ่ะทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในกรอบเลเวลยี่สิบหกนะครับสองคันแรกจะเป็นเหยื่อ shiner นะครับ แล้วก็เป็นสายหน้า fluorocarbon นะ อยากรู้เหมือนกันว่าปลาดุกจะมีปัญญากัดขาดหรือเปล่าปลาดุกมันจะมีฟันไหม มันจะกัดขาดได้ไหมนะ อ่ะสองคันหลังจะเป็นสายหน้า fluorocarbon นะครับ แปดจุดสอง กิโล แล้วก็เหยื่อต่างกันด้วยเหยื่ออันนี้เป็น Duck Mussel Meat นะครับเนื้อหอยกาบที่แรกเข้าใจว่าเนื้อหอยแมงภู่นะน้องมันบอกว่ามันจริงๆแล้วมันคือหอยกาบก็นั่นแหละหอยเหมือนกันนะครับ ตามตารางสถิติที่บอกไว้นะครับ Flathead Catfish ใหญ่สุด สามสิบเอ็ด กิโล แล้วก็ Blue Catfish ประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ ส่วน Channel Catfish ประมาณ เก้า กิโล เก้า หรือ สิบสาม กิโลนี่แหละ เดี๋ยวขึ้น insert แล้วกัน ไปแล้วทุกคน ไปแล้ว คันแรก สายหน้า fluoro ปะ ไปแล้วครับผม ไม่เปิด interface ด้วยลุ้นเอา เปิดหน่อยก็ได้อะ สองคันแรกเป็น fluorocarbon นะ ดูที่จะขาดไหมนะครับ ถ้าขาดก็คงจะขาดที่สายหน้าแหละ แต่ผมคิดว่าไม่น่าขาด target ปลาที่เราเลือกวันนี้คือปลาดุกนะครับ เหยื่อเหยื่ออะไรต่างๆนี่ก็คือจัดมาเพื่อปลาดุกโดยเฉพาะนะครับ เยอรมันมีสิทธิ์ได้ตัวใหญ่แน่นอนนะ ได้ยูนง unique มาจะไปดูที่ เอ็ก พี มันเป็นยังไงนะครับ ราคาด้วย พูดถึงเรื่องของราคาด้วย อ่ะ Blue Catfish นะครับ เอ็ก พี บวกบวกสามขีดนะครับ แต่ได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบแต้มเท่านั้น เอ็ก พี ปลาเก้ากิโลนะครับ เก็บก่อนรีบ คันที่สี่มาแล้ว คันที่สี่ก็ปลาดุกเหมือนกัน คันที่สี่เป็นสายหน้า Titanium Leader นะครับ ตัวนี้อาจจะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะ เพราะว่าเห็นเป็นตัวสีน้ำตาลนะครับ ถ้าตัวสีน้ำตาลจะเป็น Flathead Catfish จะเป็นปลาดุกหัวแบน โดยมากแล้วจะใหญ่กว่าปลาดุกปลาดุก blue นะครับ ไอ้ mark ที่ผม mark ไว้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ มันเป็นเป็น mark ยี่สิบแปดโลตัวหนึ่ง เป็นหัวแบนยี่สิบแปดโลผมได้มาตัวหนึ่ง มาตกเล่นมาหาใหม่ไว้ เอาเป็น blue เหมือนเดิม ทำไมที่แรกมองไปเหมือนตัวสีน้ำตาล เป็น blue catfish เหมือนเดิมนะครับ สิบกิโล เอ็ก พี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เอ็ก พี หนึ่งร้อยเก้าสิบแหละ ได้เงินเจ็ดร้อยนะครับ ไม่ใช่โลละร้อยแน่นอน ถ้าโลละร้อยตอนนี้ต้องต้องได้หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะเงิน นะครับ คือชื่อว่าปลาดุกนะ ยังไงก็ราคาถูกอยู่แล้วครับ แต่ใหญ่เน้นใหญ่เน้นเต็มกระชังไว้หรือเปล่านะครับ เผื่อใครสนใจอยากจะลองฟาร์มก็จัดมานะ สแปมทำซ้ำๆไปเรื่อยๆยังไงก็ไม่มีทางจนอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาถูกปลาแพงก็เถอะ อาจจะรวยช้าหน่อย แต่เยอะมันอะ ได้เห็นตัวใหญ่อะเอออีกอย่างอย่าลืมเรื่องหนึ่งด้วยนะ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ คือในเลเวลยี่สิบหก สมมุติว่าเรามาเลเวลยี่สิบหก จริงๆอะกระชังอะปากกระชังใหญ่สุดในช่วงเลเวลนี้จะเป็นแค่สิบห้ากิโลนะ ถ้ายก ยี่สิบ โล ยี่สิบ โล ยี่สิบแปด โล อย่างที่ผมบอกขึ้นมานี่ ก็ได้ซึมอยู่นะครับผม แต่ได้ท้าทายไง เก็บไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ท้าทายดี อ่ะไปละ ตัวที่สาม มาแบบติดๆ ตัวที่สี่ก็มาด้วย คันสองคันสามทำงานละ ที่แรกคันหนึ่งกับคันสี่ รอบนี้คันสองกับคันสาม อ่าสิบสามโล หัวแบนนะครับผม อย่างเร่งรีบคันสามติดอยู่ อ่ะโดนไปสี่ไม้นะทุกคนสี่ไม้เฉลี่ยแล้วจะจะซัดไปห้าสิบโลเอานะ ถ้าหากว่าเป็นกระชังเลเวลยี่สิบหกจริงๆอ่ะ น้ำหนักรวมจะประมาณเจ็ดสิบโลนะ อ่า นี่สามสายพันธุ์เลยทีนี้นะครับ ครบทุกสายพันธุ์ในบ่อนี้แล้วนะปลาดุก มี Blue Catfish นะครับ มีเอ่อ Flathead Catfish แล้วก็อันนี้ Channel Catfish นะครับห้ากิโล ไปกันต่อคันที่สี่อ่าเบ็ดกินยับยับนะครับ อันนี้คือเหยื่อ duck mussel meat นะ เนื้อหอยกาบนะครับ ใครอยากมาลองซื้อมาลองได้ ลอยมาอย่างกับขอนไม้เลยตัวนี้ อ่ะแปด แปดจุดห้า เอ็กซ์ พี ร้อยถ้วนนะครับผม ถ้าวัดถึงเรื่อง เอ็กซ์ พี ระหว่างนี้มันยังไม่กินเนาะ ถ้าวัดถึงเรื่อง เอ็กซ์ พี เนี่ย ด้วยเบ็ดที่เหมาะสม เบ็ดที่ต่ำกว่านี้เนี่ย เราไปตกวอลไอบ่อแปดเราจะได้ เอ็กซ์ พี ตัวละร้อยห้าสิบนะครับ แถมได้ปลาโลละสองร้อยนะ แต่มาตรงที่นี่มันได้ปลาใหญ่ มันได้เฉลี่ยมันก็น่าจะมากกว่าห้าโลขึ้นไปแทบทุกตัวนะ ถ้าเป็นปลาดุกนะครับ หมายถึงแค่ปลาดุกนะ แต่ก็ต้องแลกกับเงินที่ได้โลละห้าสิบนะครับ น่าจะราคาเท่าบ่อสิบแหละนะครับ ไซส์ common อ่ะ บ่อสิบไซส์ common ผมไปหามาแล้วมันได้ตัวละ ไม่ใช่สิ มันได้โลละห้าสิบสองนะ อันนี้แปดโลห้าก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ นี่ก็สี่สิบแปดโลแล้วอย่างรวดเร็ว อ่ะดูนะครับผม mark ผม mark ไว้นะ เราอยู่ไหนอะ ฉันอยู่ไหนเนี่ย ฉันอยู่ไหนอะ โอ้อยู่ข้างบน อ่านี่ mark mark ตรงนี้เป็นได้เป็นปลาช่อนเหนือนะครับ ช่วงอีเวนต์นะ ปลาช่อนเหนือสิบเอ็ดโล ตรงนี้จะเป็น mark นี่ไงยี่สิบแปดโลนะครับ ได้ด้วยเหยื่อ duck mussel meat นะ Unique Flathead Catfish ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ เอาเรื่องไหม ส่วนตัวนี้จะเป็น สิบเจ็ด โล เป็นไซส์ trophy นะครับ ด้วยเหยื่อ shiner ว่างๆก็มาลองกันดูนะครับ ถ้ายังไงอยู่มันไม่มีทางเจ๊งแน่นอนอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะเจ๊งหรอกนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่มากกว่าหนึ่งวันมากกว่าสองวันเข้าไปก็คืนทุนแล้วนะครับ ถือว่าท้าทาย แต่ถ้าจะอยู่ให้เอาเซตเบ็ดคืนอ่ะ เบ็ดเซตนี้ก็ตกประมาณ สองหมื่น นะ เซตละ สองหมื่น หน้าดินนะครับ เอาขาตั้งสองคันมาก็ได้ ตกได้ผมว่าตกได้แหละ เน้นเต็มกระชังไวนะครับ กระชังเจ็ดสิบโล ก็จะได้อยู่มั้งกระชังละห้าพันกว่า สี่พัน ห้าพัน ประมาณนั้น บ่อนี้ค่าที่พักน่าจะเกือบพันนะ หรือพันหนึ่งนี่แหละ ตัวนี้เหยื่อตัวสุดท้ายพอดีนะครับ หอยกาบตัวสุดท้าย ซัดไปยี่สิบโล ยี่สิบโลยังไม่ unique เลยอ่ะ ยี่สิบโลได้เงินพันเดียวนะครับ ตกโลละห้าสิบกว่าๆเท่านั้นนะ ตัวนี้ดึงสี่สิบเมตรทุกคน ดึงไปยันนู่นนะ ดูคลื่นน้ำดิ โหดึงไปยันนู่นเลย สี่สิบเมตร ตอนนี้อาจจะมีสายละผมว่า เราอาจจะได้เจอ unique กันละ คันนี้จะคว้าปลาประมาณหกเมตรนะครับ เฮ้ย เป็น blue catfish อ่ะ เป็น blue catfish อ่ะ ไม่ใช่หัวแบนน่ะ โหดึงตั้งสี่สิบเมตรหรือจะเชื่อ นึกว่าจะได้ unique หัวแบนซะละ จบแล้ว โอ้ยี่สิบนะ blue catfish trophy ยี่สิบนะครับผม ถือว่าไม่เล็กนะ Quenkin Lake blue catfish นะครับ blue catfish ก็ใหญ่สุด ยี่สิบจุดเก้า นะ ยี่สิบจุดเก้าสามสอง แล้วเมื่อกี้เราได้ ยี่สิบ ด้วย เดี๋ยวเรามาดูขีดกันว่าเราได้เท่าไหร่ ยี่สิบจุดเจ็ด นะครับผม ยี่สิบจุดเจ็ดสามเก้า ยี่สิบจุดเจ็ดสามเก้า นี่เราจะติด top สิบ พอดีเลย เราจะได้ที่สิบแทนตำแหน่งตรงนี้นะครับ เอาแล้วได้เท่เฉยนะครับ อย่างนั้นก็ติด top สิบ นะ มาอีกแล้วครับผมตัวสุดท้าย ผมให้ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ เพราะผมพยายามหา unique มา สามวันในเกมละ ยังไม่เจอสักตัวนะครับ เจอใหญ่สุดที่เจอคือ ยี่สิบ โลนะ ได้แค่ trophy เท่านั้น ตอนนี้ถ่ายมาชั่วโมงกว่าแล้วนะทุกคน ถ้าอย่างนั้นคงต้องส่งท้ายด้วยตัวนี้จริงๆแล้วล่ะครับ ใครจะมาลองนะครับ ตามเซตนี้นะครับ งบ สองหมื่น มาลองตกดูนะปลาดุกบ่อ ยี่สิบหก นะครับ ตกได้ฟาร์มได้นะครับ อยู่หลายๆวันยังไงก็ไม่มีทางจนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ต้องยอมรับเรื่อง เอ็ก พี กับเรื่องราคาหน่อยนะ เพราะว่าน้อง เอ็ก พี ไม่ดีราคาไม่ดีนะครับ แต่ถ้าชอบความท้าทายชอบความใหญ่คือลือก็จัดมานะครับสำหรับหน้าดินปลาดุกบ่อนี้เดี๋ยวจะเอาขึ้นจนหมดแหละนะครับ เสียดายมันไหนๆก็กินแล้ว ส่วนมากจะเป็น blue catfish นะ ประมาณเปอร์เซ็นต์ประมาณ หกสิบสี่สิบ เป็น blue catfish เลยนะครับ สิบหก โล หลุดไปแล้ว โอ้ หลุดจังหวะ เก็บเปลี่ยนเบ็ดพอดี เรียบร้อย เอาล่ะทุกคนตามนี้นะ ใครอยากมาลองจัดไปนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนครับ
This is not a Christmas. This is not a Christmas.